โอ้เฮียสมเกียรตินะครับ พร้อมแล้ว พี่เป็นต่อพร้อมยังครับ พี่เป็นต่อ หันมองกันกล้องหน่อยครับ โอ้จะไม่ค่อยมั่นใจหน้าตา โหพี่จุ๋ม อยู่ภาษาเกาหลีเลยอ่ะ มีอินเตอร์คอมด้วย คุยกันสองคน
ใช่แล้ว อิจฉาไหมอิจฉาไหม
หลับยังหลับยังหลับยัง
อิจฉาไหมอิจฉาไหม
ยอดยอดหลับยังยอดยอด
อิจฉาไหม ไหมบอกจัดเลย จี เอส
จัดเลย จี เอส เหรอ โอ้ นี่ครับผู้จัดการทิปไปไหนนี่ อีแองอ่ะอีแอง โอ้น้องหมอ เสื้อนี่คือแสบตามากเลย โอ้
ว่าจะกินน้ำว่าจะกินน้ำนึกขึ้นได้
จานอะไรนะเมื่อกี้
ว่าจะกินน้ำ
แล้วใส่
ติดหมวกกันน็อกครับ
ผู้จัดการทิป โห อยู่มันมนุษย์ต่างดาวทั้งนั้นเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับน้อง
นี่โกป๊อก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไว้โอกาสหน้าดีกว่านะโทษที
อยากไปหัวหิน อยากไปเขาใหญ่
เราจะไปมาเล
ไปมาเล
เดี๋ยวจะความพร้อมรถก่อน ขอบคุณมากเลยป๊อกหญิง
ครับอาจารย์เดินทางปลอดภัยเที่ยวมีความสุข
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ด้วย ชุดว่ายน้ำมายัง
โอ้ยชุดว่ายน้ำไปซื้อที่นู่นก็ได้ประถุง
อาจารย์ไปเกาะตรงไหนคะตอนนี้
อ่าทุ่งสงครับ
ตรงหารถ ทุ่งสง
เที่ยวที่
ลุยน้ำลุยน้ำ
ร้านเหนื่อยก็กินน้ำตอนนี้
ป้าไปลุยน้ำ
จานน้ำขนาดนี้
เออกลับมากลับมา